สวัสดีครับ พบกับผมวรวุฒิสมศักดิ์และรายการ SAH Channel ครับ ในช่วงที่ผ่านมาสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ของเราครับได้ร่วมแสดงความยินดีในหลาย ๆ เรื่องกับคณาจารย์ของเราครับ โดยเฉพาะคณาจารย์ของเราที่ได้รับการรับรอง Certificate ยู เค พี เอส เอฟ ทั้งในระดับ Senior Fellow และในระดับ Fellow ครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับคณาจารย์ของเราที่ได้รับตำแหน่งทางวิชาการเพิ่มสูงขึ้นครับ ในระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประภัสสรเส้งซุน หัวหน้าคลินิกกายภาพบำบัดและอาจารย์ประจำสาขาวิชากายภาพบำบัดครับและอีกหนึ่งท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิรารัตน์สองศรีครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคนิคการแพทย์และเราก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตอันใกล้ครับเราจะมีตำแหน่งทางวิชาการเพิ่มสูงมากขึ้นและเราจะมีว่าที่ศาสตราจารย์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งท่านด้วยรอฟังข่าวดีกันนะครับและในคลิปนี้ครับ SAH Channel ของเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่จะแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักกับอาจารย์ใหม่ของเราหนึ่งท่านที่ต้องบอกว่าเป็นอาจารย์รุ่นใหม่ไฟแรงและเพิ่งเข้ามาปฏิบัติงานร่วมกับเราเป็นส่วนหนึ่งของสหเวชของเราไม่นานมานี้เองครับวันนี้เราจะได้รู้จักและจะได้ทราบตัวตนของอาจารย์ท่านนั้นและเราจะได้ฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะและแนวคิดรวมถึงการมี inspiration จากอาจารย์ที่จะส่งต่อถึงบุคลากรและนักศึกษาของเราติดตามชมในช่วงหน้าครับ กลับมาพบกับรายการ SAH Channel ครับแล้วก็ในช่วงที่แล้วครับที่ผมได้เกริ่นให้กับทุกท่านได้ทราบครับว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับซึ่งเป็นอาจารย์ใหม่ของเราที่เพิ่งจะมาร่วมปฏิบัติงานกับเราได้ไม่นานนี้เองครับแต่ต้องบอกว่าเป็นอาจารย์ใหม่ที่รุ่นใหม่แล้วก็ไฟแรงจริงๆครับวันนี้ SAH Channel ยินดีต้อนรับอาจารย์ดรศิริรัตน์สุรินทร์แก้วครับ
ค่ะสวัสดี
อาจารย์เอสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์บิง
เชื่อเลยว่าท่านผู้ชมในรายการ SAH Channel ของเราอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับอาจารย์เอในช่วงแรกอยากจะให้อาจารย์เอช่วยแนะนำตัวเองเล่าประวัติตัวเองสั้นๆให้กับพวกเราได้รู้จักอาจารย์สักนิดหนึ่งครับ
ค่ะค่ะชื่ออาจารย์ศิริรัตน์นะคะหรือว่าเรียกว่าอาจารย์เอก็ได้นะคะอาจารย์จบการศึกษาปริญญาตรีนะคะจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็ต่อเป็น โทควบเอกนะคะที่ภาควิชาสรีรวิทยาเกี่ยวกับการไฟฟ้าในหัวใจนะคะทุกคนอาจจะไม่คุ้นเคยว่าการไฟฟ้าในหัวใจเป็นอะไรนะคะก็คือในภาวะที่หัวใจเต้นผิดจังหวะนั่นเองนะคะแล้วก็ ตอนนี้นะคะก็เป็นอาจารย์ที่สำนักวิชาสหเวชนะคะสังกัดวิทยาศาสตร์การธนาคารโลหิตค่ะ
ในช่วงที่อาจารย์ได้เรียนครับอาจารย์เอครับอาจารย์มีมุมมองกับการประกอบอาชีพหรือมีมุมมองในอนาคตไว้ยังไงบ้างครับ
สำหรับ เทคนิคการแพทย์นะคะในมุมมองของเราก็คือเป็นสิ่งที่แบบทุกคนไม่รู้จักอ่ะเหมือนเป็นแบบเบื้องหลังของทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสิ่งที่สำคัญนะคือเราต้องแบบทำให้ออกมาดีที่สุดไม่ให้มีความผิดพลาดเพราะว่าถ้า ถ้าเราแบบทำผิดพลาดแล้วแบบไม่ repeat ผลแลบของเราหรือว่าเราไม่มีความรู้ที่เพียงพอเนี่ยคือเราอาจจะไปมีผล consequence ต่อเนื่องสำหรับพยาบาลสำหรับแพทย์อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเทคนิคการแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากคือทุกคนจะมองไม่เห็นแต่แบบเรารู้ลึกๆว่าต้องอยู่ในจิตวิญญาณอะว่าแบบเฮ้ยเราต้องทำออกมาให้ดีนะผลลัพธ์ต้องถูกต้องนะอย่างเงี้ย
เป็นความสำคัญของเทคนิคการแพทย์ที่อาจารย์เอได้พูดถึงและผมเชื่อเหลือเกินว่าและนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่อาจารย์เอได้เลือกมาเป็นส่วนหนึ่งของสาขาวิชาเทคนิคการแพทย์สำนักวิชาสหเวชศาสตร์อาจารย์เอครับรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ตอนนี้อาจารย์มาเป็นครอบครัวสหเวชของเรา
รู้สึกดีใจมากค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าสำนักวิชาสหเวชที่มวลัยลักษณ์เนี่ยค่ะแบบเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แบบแสดงความสามารถของตัวเองได้ใช้ในสิ่งที่ตัวเองแบบว่าไม่ได้ใช้มานานแล้วแล้วก็แบบว่า ทุกคนเนี่ย รู้สึกว่าเป็นครอบครัวแล้วก็ช่วยเหลือกันแบบช่วยให้เราแบบขุดในสิ่งที่แบบว่าเออเราคิดว่าแบบเราทำได้นะแต่ไม่มีใครให้โอกาสเราอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า ดีใจที่ได้มาเป็นครอบครัวแล้วก็ส่วนหนึ่งของที่นี่ค่ะอาจารย์
และเชื่อว่าคณาจารย์ของสหเวชเองพวกเราก็ดีใจครับที่ได้มีอาจารย์มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราเช่นเดียวกันนะครับอาจารย์มีมุมมองมีทัศนคติอะไรมีทัศนคติแบบไหนกับความเป็นอาจารย์ครับ
โดยส่วนตัวแล้วนะคะการเป็นอาจารย์คือแบบเป็นสิ่งที่แบบเอ่อแบงค์คือไม่รู้ว่าคือเรามีความรู้นะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะถ่ายทอดยังไงเราไม่รู้ว่าการเป็นอาจารย์เนี่ยเราจะทำได้ไหมแต่พอเราได้เข้ามาแล้วณจุดนี้แล้วเนี่ยคือแบบทางมหาลัยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะคือเขามีระบบสนับสนุนว่าเออ ยู เค พี เอส เอฟ ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ้ยแบบมันเป็นแนวทางให้เราแบบทำให้แบบนักศึกษา เข้าใจในสิ่งที่เรารู้เราสามารถถ่ายทอดไปให้นักศึกษาได้อย่างไรบ้างเนี่ยค่ะก็คืออยากให้แบบนักศึกษาทุกคนแบบว่า active learning ใช่ไหมคือในการเป็นอาจารย์เนี่ยถึงว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นอาจารย์ใหม่แต่คือเรายังไม่รู้อะไรเยอะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปถึงว่าในสมัยที่เราเป็นนักศึกษาเนี่ยอาจารย์ทุกคนคือแบบ ข้ามเข็นทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เราแบบว่าร้องไห้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือรู้เลยว่าแบบ พอเรามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคือเราอยากให้นักศึกษาทุกคนนะได้ได้แบบมีอนาคตที่ดีได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแบบจะสามารถถ่ายทอดไปให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าจากที่อาจารย์เอได้พูดมาก็ต้องบอกว่าโดยประสบการณ์ของอาจารย์เอแล้วน่าจะถ่ายทอดได้ดีทีเดียวเลยครับแต่มีประสบการณ์หนึ่งที่ผมอยากจะถามจริงๆเลยว่าอาจารย์เอครับอาจารย์เอเคยมีประสบการณ์ที่ไปต่างประเทศด้วยเคยมีประสบการณ์ที่ได้ไปสั่งสมความรู้มาจากต่างประเทศอาจารย์ได้ไปประเทศอะไรมาครับแล้วก็ได้ไปทำอะไรมาครับ
อ๋ออาจารย์ไปอยู่ที่เมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดามาเกือบสี่ปีค่ะไปทำวิจัยค่ะเกี่ยวกับโรคหัวใจโดยเฉพาะค่ะ
และนี่ก็น่าจะเป็นประสบการณ์หนึ่งที่อาจารย์น่าจะเอามาถ่ายทอดให้เราได้อาจารย์คิดว่าประสบการณ์ในต่างประเทศของอาจารย์ตลอดสี่ปีครับสามารถที่จะเอามาใช้หรือเอามาประยุกต์ใช้ ในการเป็นอาจารย์ที่นี่ยังไงได้บ้างครับ
หลักๆก็คือไปทำวิจัยก็คือจะได้ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำวิจัยมาเยอะการ collaboration ระหว่างต่างประเทศเนี่ยค่ะอย่างใน lab ที่ไปก็จะมีทั้งอินเดียมีทั้งปากีสถานก็จะมีแบบจีนญี่ปุ่นก็จะมีอยู่ที่แคนาดาใช่ไหมคะก็สหรัฐอเมริกาด้วยเนี่ยค่ะคือค่อนข้างจะเป็นแบบ international lab แล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้นอกจากงานวิจัยก็คือเอ่อเกี่ยวกับการกล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงความคิดเห็นเนี่ยค่ะเพราะปกติแล้วอย่าง ขณะที่เรียนอยู่ภาษาอังกฤษเราก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะแต่พอไปอยู่ที่นู่นแล้วอย่างเงี้ยคือเราจะทำยังไงให้เราแบบสามารถ survive ได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือเราต้องแบบฝึกพูดนะฝึกแสดงความคิดเห็นนะเงี้ยอย่างแบบการทำวิจัยอย่างเงี้ยค่ะเเขาก็จะแบบปล่อยให้เราทำเลยทุกอย่างคุณจะ fail หรือว่าคุณจะ success ก็คือคุณจะต้อง prove ให้ได้ว่าคุณมีความสามารถนะคุณถึงจะอยู่ต่อได้เงี้ยค่ะแล้วก็นอกจากนั้นประสบการณ์ต่างประเทศก็คือแบบได้เปิดหูเปิดตาโลกกว้างว่าวัฒนธรรมหลายๆวัฒนธรรมเนี่ยสิ่งที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยได้เรียนรู้เนี่ยค่ะแล้วก็จะได้เห็นแล้วก็ทำให้เรามีมุมมองของตัวเองที่แบบกว้างขึ้นเนี่ยค่ะ
นั่นจะเป็นประสบการณ์ที่น่าจะเอามาถ่ายทอดให้กับนักศึกษาของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับอาจารย์ครับ แล้วก็นักศึกษาของเราซึ่งตอนนี้อาจารย์อาจจะยังไม่ได้สอนอย่างเต็มตัวนะครับ แต่ในอนาคตอันใกล้ก็อาจารย์ก็จะมีโอกาสได้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้มีประสบการณ์ในด้านการสอนกับนักศึกษาของเรา ตอนนี้นักศึกษาของเราครับ ก็แน่นอนว่าก็ประสบกับปัญหาและก็ข้อจำกัดในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อาจารย์มีอะไรอยากจะให้กำลังใจ ให้แนวคิดหรือให้แรงบันดาลใจกับนักศึกษาของเราที่มีปัญหาในช่วงนี้ครับ
ค่ะก็ทราบว่าทุกคนก็มีอุปสรรคปัญหาต่างๆกันนะคะแล้วแต่ว่าใครจะมีน้อยจะมีมากเนาะอยู่ที่ว่าแบบเอ่อเราจะจัดการ consequence ความสำคัญของตัวเองได้ยังไงอย่างเงี้ยอาจจะแบบพ่อแม่ไม่เข้าใจบ้างมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตบ้างอ่านไม่ทันบ้างเวลาไม่พอบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็อาจารย์อยาก ฝากให้แบบว่าเป็น list มาว่าอันไหนคือสิ่งที่เราควรจะแบบโฟกัสก่อนอันดับแรกอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ทำในสิ่งที่แบบว่าสำคัญมากที่สุดเนี่ยค่ะก่อนเพื่อให้เราผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้อาจารย์เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ค่ะเราจะผ่านพ้นไปด้วยกันค่ะ
ในช่วงนี้เช่นเดียวกันครับอาจารย์เอครับนักศึกษาปีสี่ของเราครับก็อยู่ในช่วงของการที่จะต้องเตรียมตัวสอบใบประกอบวิชาชีพ แล้วก็การสอบใบประกอบวิชาชีพก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญอีกหนึ่งเป้าหมาย ซึ่งพวกเราเองก็ผ่านกันมาในช่วงเวลานั้น อาจารย์มีอะไรอยากจะให้กำลังใจให้ข้อเสนอแนะกับนักศึกษาปีสี่ที่เตรียมตัวสอบใบประกอบวิชาชีพครับ
มันเป็นสิ่งที่สำคัญแบบเราเรียนมาทั้งหมดสี่ปีเงี้ยคือแบบมันเป็นแบบจุดสุดท้ายแล้วอ่ะคือยังไงเราก็ต้องผ่านไปให้ได้แล้วก็อาจารย์ทุกคนก็ทุ่มเทกับการติวให้นักศึกษาทุกคนนะคะคืออยากให้แบบ ออกไปเป็นนักเทคนิคการแพทย์ที่ดีถึงแม้ว่าใครแบบจบไปแล้วก็แบบจะไปเป็นแอร์โฮสเตสหรือว่าจะไปเป็น detail ยาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าความรู้เทคนิคการแพทย์ของเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบติดตัวเราจนไปจนตายนะแล้วก็คืออาจารย์อยากให้กำลังใจว่ายังไงก็ต้องทำให้ได้แล้วมันเป็นแบบก้าวสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้แม้ช่วงเวลาจะสั้นๆครับแต่ต้องบอกว่า SAH Channel รู้สึกว่าเราได้อะไรค่อนข้างเยอะเลยครับจากอาจารย์ใหม่คนนี้อาจารย์เอครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่อาจารย์บีน่าจะถ่ายทอดให้กับนักศึกษาของเรารวมถึงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับบุคลากรของเราได้เป็นอย่างดีในวันนี้ SAH Channel ขอบคุณอาจารย์เอ ดรศิริรัตน์สุรินทร์แก้วเป็นอย่างสูงครับอาจารย์ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
และในคลิปนี้ SAH Channel จะลาไปก่อนครับและเราสองคนก็ลาไปก่อนเช่นเดียวกันพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ SAH Channel และผมวรวุฒิสมศักดิ์ครับสวัสดีครับ